คฤหาสน์ใหม่ของอดีตกำปั้นจอมเก๋าวัย 44 ปี อยู่ในเมืองเจเนอรัลซานโตสซิตี้บนเกาะมินดาเนา ทางตอนใต้สุดของประเทศฟิลิปปินส์ ถือเป็นบ้านหลังที่2ของเจ้าตัวในเมืองนี้หลังเคยซื้อไว้ก่อนหน้านี้1หลัง ซึ่งบ้านหลังใหม่ของยอดมวยต้องบอกว่าอลังการงานสร้างด้วยการออกแบบที่โดดเด่นโอบล้อมด้วยต้นไม้และสระว่ายน้ำรอบบ้าน แถมยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แบบส่วนตัว รวมทั้งมีห้องกลางสระน้ำบนชั้น2 ภายในถูกออกแบบด้วยสไตล์โมเดิร์นตกแต่งด้วยผลงานศิลปะสมัยใหม่มากมายบริเวณกำแพงผนัง และเฟอร์นิเจอร์หรูหรามากมาย ครบทั้ง 6 ห้องนอน นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน แถมมีโรงหนังแบบส่วนตัวที่รองรับทุกคนในบ้าน สำหรับปาเกียวติดโผนักกีฬาที่ทำเงินได้มากที่สุดแห่งทศวรรษ 2010 โกยไปได้มากถึง 435 ล้านเหรียญสหรัฐ